อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับฟาร์มสวัสดีครับ
<laughs> เช้าวันจันทร์ที่ 13 พฤศจิกายน 66 ค่ะพี่น้อง
เอาหญ้าเขานกให้กวางครับมาดิ
อึ๊บ
ที่หญ้าเขานกครับ เอามึงของไหมนะครับเด้อ
เอาพาเบิ่งของใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องที่รับชมคลิปนี้ขอให้มีความสุขกายสบายใจปลอดโรคปลอดภัยกายใจแข็งแรงนะคะ
ล็อกสองครับ นะครับ สบายสบายครับ
ข้างนอกนี้ข้างนอกล็อกไหมครับ
ล็อกครับล็อกไปนะครับ
พี่น้องค่ะ พามาเบิ่งการจัดการคอกและโรงเรือนใหม่เด้อค่ะคลิปนี้
ปิดล็อกแล้วครับ
นี่ค่ะ
หญ้าเข้านกครับหญ้าเข้านก
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ขากว่าค่ะ
จัดหญ้าเข้านกให้ครับวันนี้ สวยๆเลย หญ้าเข้านกปนหญ้าในนิดหน่อยครับ
7 โมงกว่าแดดงามงามพี่น้อง มาค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ พามาเบิงค่ะ อันนี้โรงเรือนเก่านี่ อันนี้ลุงอ้นแล้วเฮ็ดแบบนี้ค่ะดิ เฮ็ดยาวไปหอดฟังพุ่นล่ะค่ะ แบ่งเคิงค่ะพี่น้อง แบ่งเคิงแบ่งเคิงวัดเคิงหนึ่งกรรมการเคิงหนึ่ง นี่
สบายครับสบาย
นี่กะมีประตู เพิ่นเฮ็ดเองผู้เดียวเด้นี่ค่ะ
เมตร 80ครับ ข้างใน
นี่
ลวดบางครับลวดบาง
ลวดบางลวดแค่ 1.8 มิลค่ะพี่น้อง
1.8
เพราะว่าเป็นทางในเนาะค่ะ เขาก็อยากได้หนาก็นี่หรอกค่ะ แต่ตอนเขาสั่งมันบ่มี
2สิพอดีผมว่า2กับ2.5แบบหนาเลย
โอ้ย ต่อสร้างฟางเข่าไซนี่ฟางเข่าหยัง
เขานกครับเขานก
โอ้ก็กินดีแท้คะมื้อนี้
กินบ่ครับกินบ่
กินครับ
โอ้
หิวบ่ครับหรือจังใด
ดีใจดีใจอยู่ถ้ามันกินครับ
ลุงอ้นมีหยังจะฝาก FC บ่ครับ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นคลิปหลายๆ
<laughs>
รักน้อยๆแต่ให้นานๆ
ว่าเป็นพระเอกหมอลำพี่น้องรักน้อยๆแต่ให้นานๆนะคะ ฝากอดัมฟาร์มไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ โอ้ยก็เคียนแน่นแท้ <laughs> ค่ะพี่น้อง
แจ๋วครับแจ๋ว
เขาเฮ็ดใหม่เพราะว่า อนาคตเขาจะเอาตัวผู้ไว้ฟังนี่ แม่กับลูกกับพ่อพันธุ์เอาไว้ฟังพุ่นค่ะพี่น้องค่ะ
แจ๋วครับแจ๋ว
ไปอ่อนแล้วขุดอยู่2-3 มือค่ะย่าวไปหอดพุ่นค่ะ
เฮ็ดเองครับเฮ็ดเองไม่ได้จ้างใครครับ
<laughs> เป็นความภูมิใจเล็กๆว่ะ
ใจร้ายครับ
<laughs> ดีใจหลายอุ้ยลูกเต่ากับมิตรโตพี่ๆโตพี่ๆเลย พี่น้องค่ะมาเบิ่งมาแง่งกวางค่ะ พามาเบิ่งมาแง่งซอยกันเนาะค่ะพี่น้อง เป็นตาสั่ง คูโลเคเล วันนี้วันที่13นับก่อนของเฮากับ13เนาะค่ะ ครบครบครบ
ลืมครับลืม
เริ่มยังครับ
เครื่องสูบน้ำนั่นเอาไปทางในนั่น
<laughs>
สูบน้ำใส่หญ้าก่อนมื้อนี้
สูบน้ำใส่
คุยก่อน
สูบน้ำใส่หญ้าอุ้ยมื้อนี้ท้องฟ้าคือสีงามแท้
ฝนตกบ่ครับ
ทางใดว่าฝนสิตก
ทางอื่น
อีสานว่าสิตก
ตกบ่พี่น้อง ทางนี้บ่มีครับเบิดแล้ว
โอ้ยสีฟ้าฟ้าฟ้าเท้า ฟ้าฟ้า ต้นอันยูคาได้ค่ะนี่ เขามันสิลมอู้งามเลยถ่ายเบิง
ยูคาพันปี
ถ่ายเบิง
ยูคาพันปี
<laughs> ถ่ายเอาฟ้า <laughs> ถ่ายเอาฟ้าฟ้าฟ้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เครื่องสูบน้ำเขาก็ไปในนี่เลยนะครับนี่เครื่องสูบน้ำ
ครับ
ไปในกวางเขาเฮ็ดหยังครับนี่ เรียกที่ถามมาอยู่ครับว่ามันดื้อบ่มันปีนไปมันดื้อบ่บ่ครับบ่บ่บ่
เครื่องสูบน้ำจักนิ้วคะ
2 นิ้วครับ2 นิ้ว
2 นิ้ว3 นิ้วมีบ่คะ
นี่ครับนี่ครับนี่3 นิ้ว
<laughs>
ได้
อันใดดีก็กันคะ หรือว่าแล้วแต่วัตถุประสงค์
เราจะวัตถุประสงค์ครับอันนี้ก็ยกง่ายครับนี่
<laughs>
เบาแวงๆอยู่นี่2 นิ้วนี่
ย่ำได้สิสูบน้ำใส่แองหน่อยค่ะแอง
แต่เมื่อนี้นะครับว่าเมื่อนี้ละ
หน่อยกวางอยู่นั่นค่ะพี่น้องค่ะ
ยังมาไทยพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ละมือนี่ละไง เรียกหลายเด้เป็นละมือนี่4 โมงก็ได้ไปนอนเล่นล่ะ4 โมงเช้า อื่นพอกันใหม่เลย
ฟังเราเว้าด้วยค่ะ เป็นตาอิจฉาเราอยู่ได้พี่น้องเหมือนเราสิบนว่าเวียกเราหลายแต่ว่าเราว่า4
สบาย
โมงแล้วก็ไปนอนเว้นเลย <laughs> แล้วเวียกแล้วงานประมาณ4 โมงค่ะพี่น้องค่ะ
3-4 ชั่วโมงเฮ็ดเวียกกับกวางกับแบ่ ไปแล้วครับหารอกินเบียร์แล้ว
วัน
เย็น
วัน <laughs>
มันจักหน่อยก่อน
ต่อสั่งหญ้าเขานกค่ะพี่น้องค่ะ ลมคือวอยวอยเถอะเนาะลมบอยวอย
ทางไหนหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ทางใดหนาวยกมือขึ้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ทางนี้บ่ได้มีลูกมีเต้าได้ครับทางนี้เป็นสัตว์เนี่ย
เสี่ยงไป กระต่าย กระต่ายหูตกนะคะฮอลแลนด์ลอบ กระต่ายน้องหมาชิวาวาน้องแมวเปอร์เซีย แมวบ้านแมวโคราช ต้นนี้สรุปว่ามันเป็นจังใดคะมันสิเอ็นหรือมันสิเป็นจังใดคะนี่ งามแต่พี่น้อง
50-50แล้วครับ
ฮะ
50-50แล้วครับ คิดว่า
บ่น่าจะล่มนะ โอ้ยถ่ายรูปบ่ได้เบิ่งจะเอายอดอันนี้กับ ใส่กับสีฟ้าไหมคะนี่อยากได้บ่ได้ซ้ำอู้ได้แล้วพี่น้อง โอ้ยถ่ายบ่ได้จำ ถ่ายแคปเอาเนาะค่ะ พี่แม่ก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นดอกค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปยังสั่นละจ้า ค่ะพอมีรายดอกรายใด ที่โตนเด้อจ้าซอยกดติดตามหลายๆเนี่ยจ้า <laughs> ซอย
หัวเบิ่ง ก็สิบ่กดติดตามก็มีเด้
รับชมเนี่ยค่ะแล้วก็ผู้ใดบ่ทันกดติดตามพี่น้องค่ะ รบกวนกดติดตามให้แน่เด้อจ้าเด้อ หักแพงแบ่งปันกันไปสันค่ะพี่น้องสนับสนุนกันไปละจ้า พอได้สนับสนุนกันได้กะสนับสนุนกันไปอีสานบ้านเฮา เนาะค่ะพี่น้องค่ะคุณอินดี้ วันนี้ <laughs> ทางนี่ว่าได้มีแอ่งน้ำด้วยค่ะนี่ว่าได้เอาน้ำใส่เนี่ยอินดี้แล้วมาเกล่นน้ำค่ะพี่น้อง อินดี้ เห็นนะคะนี่ตะขี้ตม <laughs> เอาละค่ะคลิปนี้กับพามาชม คอกและโรงเรือนใหม่ของเก่าแต่ว่ารีโนเวทใหม่นะคะแล้วก็ เฮ็ดรัวกันนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่ส่งสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ สัมผัสได้จ้า <laughs> ดีใจอยู่ค่ะพี่น้อง FC ที่เบิ่งแง่งกันขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายฝากช่องด้วยนะ